สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ในสถานการณ์โควิด -19 นี้ ผมในนามของคณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนแสงทองวิทยา ขอใช้ช่องทางนี้เพื่อเป็นการสื่อสารพูดคุยกับผู้ปกครองด้วยเหตุผล2ประการด้วยกัน เหตุผลประการแรก คณะผู้ใหญ่และคณะครูขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกท่าน ที่ต้องปรับตัวปรับวิธีการในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพการงานในสถานการณ์โควิด อีกทั้งต้องเผชิญหน้าพบปัญหาในด้านเศรษฐกิจของครอบครัวอีกด้วย เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เหตุผลประการที่2คณะผู้ใหญ่และคณะครูมีความห่วงใยลูกๆของท่านทุกคน ที่ต้องปรับตัวปรับวิธีการปรับการเรียนรู้ในการเรียนแบบออนไลน์อยู่ที่บ้าน ซึ่งเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วและเราก็ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่เราคงคาดการณ์สถานการณ์ลำบาก ส่วนเรื่องของการวัดและการประเมินผลการเรียนของลูกๆนั้น ทางโรงเรียนจะใช้วิธีการที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับสภาพจริง ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ เราภาวนาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์จะดีขึ้นตามลำดับ จะส่งผลดีต่อชีวิตครอบครัวของผู้ปกครอง และเราปรารถนาที่จะให้บรรดาเด็กๆเข้ามาเรียนในระบบได้ตามปกติโดยเร็ววันที่สุด ขอพระผู้เป็นเจ้า แม่พระคุณพ่อบอสโกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้อำนวยพรคุ้มครองผู้ปกครองและลูกๆของท่าน ให้ปลอดภัยและมีความสุขความยินดีเสมอ สวัสดีและขอขอบคุณครับ